ผลการปฏิบัติงานกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อสถานศึกษากศน.ตำบลสีชมพู สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรเจริญ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬ ภายใต้การบริหารงานของนายบรรยงโคตรวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรเจริญ บุคลากรประกอบด้วยนางสาวพรรณวดีหารสาร ครูคศหนึ่ง สกรระดับอำเภอพรเจริญ นางรุ่งนภาบรรลือ ครูอาสาสมัคร และนายวีรยุทธ์จันทร์ศรีนวล ครูกศน.ตำบลสีชมพู ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher การดำเนินการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลสีชมพูรับผิดชอบ มีการบันทึกข้อมูลการดำเนินงานและงบประมาณในการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ผ่านระบบผ่านข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่สอง แบ่งออกเป็นสามระดับ ได้แก่ ระดับประถม มีจำนวนผู้เรียนทั้งหมดหนึ่งคน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนผู้เรียนทั้งหมด สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนผู้เรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน รวมทั้งหมด สี่สิบหก คน จำนวนนักศึกษาทั้งหมด สี่สิบหก คน มีสิทธิสอบ สี่สิบหก คน เข้าสอบ สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นักศึกษาเข้าสอบ แปดสิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ขาดสอบ เก้า คน คิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป การทอสบายโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำปอเปี๊ยะทอด หลักสูตรการทำน้ำเต้าหู้ หลักสูตรการทำซาลาเปา การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการคนรุ่นใหม่ใส่ใจโรคซึมเศร้า การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่กล้วยหอมทอง ตำบลหนองหัวช้าง การศึกษาตามอัธยาศัยตะกร้าหนังสือบ้านโนน โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ครูมีการติดตามผู้เรียนที่มีปัญหาด้านการพบกลุ่ม ออกติดตามเยี่ยมบ้านเป็นรายบุคคล ซึ่งครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถแก้ไขปัญหาให้นักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของกศน.ระดับตำบลสีชมพู ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลสีชมพูมีสภาพอาคารที่มั่นคง พัฒนา สภาพแวดล้อมให้มีความร่มรื่น สะอาด ปลอดภัยสำหรับผู้มาใช้บริการ มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสำหรับการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลสีชมพูมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย สามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการส่งเสริมอาชีพนักศึกษา การหารายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัว ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลสีชมพูมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการวางแผนในการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของสกร.ตำบลสีชมพูอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลสีชมพูเข้าไปส่งเสริมด้านอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำปอเปี๊ยะทอด หลักสูตรการทำน้ำเต้าหู้ หลักสูตรการทำซาลาเปา หลักสูตรการทำแจ่วบองแมงดา โดยเชิญวิทยากรที่มีความรู้ และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย สร้างเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อประชาสัมพันธ์กลุ่มอาชีพ ให้คนรู้จักไปอย่างแพร่หลายรอระดับตำบลสีชมพูขอจบการนำเสนอ และขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม